สวัสดีค่ะ วันนี้ เจอกับย่าใหญ่จะมาคุยเรื่องว่า ถ้ามันเป็นปัญหาในการเรียนการสอนออนไลน์ ความเป็นผู้สอนเนี่ยจะทำยังไง ใช่ไหม จะต้องปรับตัวยังไงสำหรับการเป็นผู้สอน ก็ต้องปรับตัวสิแน่นอนต้องปรับตัว ผู้สอนต้องปรับตัว ปรับยังไง material อะที่จะใช้อะเทคนิคที่จะใช้อะ ใช่ไหมฮะเทคนิคการเรียนการสอนที่จะใช้ และที่แน่ๆ ปรับตัวเอง <laughs> ปรับตัวเองให้ทันกับยุคสมัยค่ะ ใช้ ซูมไม่เป็นก็ต้องใช้เป็น ใช้แอปต่างๆไม่เป็นก็ต้องเป็น นะ แล้วก็จะต้องพัฒนาตัวเองด้วย ต้องไปหาสิ่งใหม่ๆมานะคะ ถามว่าบทเรียน นะบทเรียนที่ใช้กับเด็กๆเนี่ย มันต้องเปลี่ยนไปความรู้ล่ะ นี่แหละ ใครจะรู้ดีเท่ากับผู้สอน นะผู้ที่รู้จักผู้เรียนอย่างดีดีมากกว่าคนอื่นๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลักสูตรที่เป็น ที่กว้างๆอยู่เนี่ย ผู้สอนเนี่ยควรจะต้องนำมาปรับ ให้มันเหมาะสม กับสถานการณ์ที่เรา เป็นอยู่ ใช่ไหมคะอันนี้ก็สำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเรียนรู้มากๆเลย ในการที่จะผลิต material นะคะหรือที่เขาเรียก อะไรนะคุ้มการสอนเนี่ย ไอ้คอนเทนต์ที่จะใช้อะไรต่ออะไรเนี่ย ให้มัน ทันสมัยให้เป็นที่สนใจของเด็กๆไง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ย จะไม่ใช่คนที่เป็น teacher คอยสอนอย่างนี้อย่างนั้น1 บวก 1เป็น2อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมคะ เราควรต้องรู้ในแง่มุมของตัวเองว่าจะทำยังไงให้เด็กเนี่ยเกิดการเรียนรู้ที่กว้างแล้วก็ทันต่อโลก ทันต่อยุคสมัย ใช่ไหมคะ มันไม่ใช่เฉพาะว่า เอ้ยป.1 เรียนเท่านี้ป.2 เรียนเท่านี้ มหาลัยเรียนเท่านี้ นะคะ มันไม่มันควรต้อง พัฒนา ซึ่งจริงๆแล้วเราควรรู้ว่า เด็กเนี่ยเด็กนักเรียนเนี่ยผู้เรียนเนี่ย เขามีศักยภาพทางสมองเนี่ยทางปัญญาเนี่ย ไม่ใช่อย่างที่เราคิดนะไม่ใช่เท่ากับ curriculum ที่เรามีนะเขาสามารถที่จะเรียนรู้อะไรได้ กว้างไกลนะ นะคะมันไม่มี limit อะ เขา no limit นะ เพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจว่าเด็กจะไม่รู้ อะไรที่ยากแต่ถ้าทำซ้ำๆย้ำๆเดี๋ยวเขาก็ได้เอง นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราอาจจะต้องเปลี่ยน มุมมองทัศนคติใหม่ ไม่ใช่จะไปบังคับไอ้ตัว curriculum ให้มัน มี scope ที่เฉพาะ ใช่ไหมคะเราต้องทุกอย่างเนี่ยมันต้องปรับเปลี่ยนนะผู้สอนเนี่ยก็ต้องปรับเปลี่ยนตัวเอง ตอนนี้เราก็ต้องช่วยกันทั้งข้างบนลงมาหรือข้างล่างขึ้นไปอะไรเงี้ยนะคะเพื่อให้มันประสบความสำเร็จคือผู้เรียนแต่ละคนเนี่ยคุณก็ต้องรู้ว่าเราควรให้อะไรให้อะไร นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันต้องปรับด้วยกันแล้ว ปรับด้วยกันแล้วใครที่มันวิ่งไปได้เราก็ให้มันวิ่งไป เราก็ดูคนวิ่งด้วย แล้วเราก็จะต้องล้างไอ้คนที่ไม่วิ่งด้วยณเวลานี้เนี่ยที่ย่าเป็นอยู่เนี่ย ก็คือไอ้คนที่วิ่งไปแล้วมี10คนอย่างเงี้ย ย่าก็จะ ทำเป้าให้มันวิ่งต่อไป ส่วนไอ้คนที่ยังไม่มา ย่าก็จะทำเส้นไว้ว่าเฮ้ยมาให้ถึงตรงนี้นะเธอมาให้ถึงตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีหลากหลายในกลุ่ม ผู้เรียนของเราอ่ะ ก็ต้องปรับ ค่อนข้างเยอะเพราะว่า ย่าจะไม่มองว่า อยากกลับไปเหมือนเดิมอยากกลับไป อยู่ในห้องอ่ะ เพราะว่าฉันจะได้ กำกับอีกคนนี้ได้อะไรเงี้ย แต่ย่ากลับมองว่า เราต้องหาวิธียังไงที่จะกำกับ ไอ้คนที่ยังไม่ยอมมาเนี่ยให้มันมา ก็ต้องหาวิธีที่เหมาะสม ก็เปลี่ยนไป แต่จะไม่ไปโหยหาห้องเรียนอ่ะ ใช่ไหมฮะเพราะมันเป็นไปไม่ได้ไง มันเป็นไปไม่ได้ที่จะโหยหาห้องเรียนเพราะณเวลานี้มันยังไงมันก็เปิดไม่ได้ใช่ไหมเราก็จะไม่โหยหาเราก็จะหาวิธีของเราแบบนี้ณสถานการณ์แบบนี้ เสร็จแล้ว พอเราหาสถานการณ์ได้ หาเทคนิคเพื่อสถานการณ์ของเราให้ได้เหมาะสมแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เรา ได้ละได้เทคนิคแล้วในการที่จะนำไป นะนำไอ้พวกนี้ไปอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ยอย่าไปโหยหาในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ และสุดท้ายอะไร โหยหาจนกระทั่ง จะรอหาสถานการณ์อันนั้น ซึ่งไม่รู้เมื่อไหร่อย่างเงี้ยเหรอไม่รู้นะ ย่าว่าเราไม่ควรรอ โธ่ ผู้สอนแต่ละคนก็มีความสามารถ มากมาย ย่าเนี่ยสอนเกือบ60คนต่อ ต่อ1คอร์สเนี่ยนะ ก็ยังต้องทำนะ ต้องเสียสละค่อนข้างสูงสูงมาก คือถ้าเกิดคิดถึง ความคุ้มค่าค่าแรงอะไรอย่างเงี้ยแทบไม่คุ้มเลย ถ้าไม่ได้คิดว่าเราทำเพื่อเด็กๆนะหรือว่าเป็นความท้าทายที่เราจะ หา ผลลัพธ์หรือหาคำตอบเนี่ย ไม่อยากทำเลย <laughs> มันไม่มีแรงที่จะทำเลย เพราะฉะนั้นก็เข้าใจคุณครูหรือผู้สอนทุกคนน่ะ นะคะก็ไม่อยากจะเหนื่อยมากเพราะว่างานทางบ้านก็มีชีวิตครอบครัวก็มีอะไรอย่างเงี้ย นะคะเพราะฉะนั้นก็ อยากจะส่งเสียงไปถึงผู้บริหารการศึกษาด้วย ใช่ไหม ว่า บางทีมันต้องนึกถึง ผู้สอนแบบนี้ด้วย มันไม่ได้คุ้มค่าอะไรเลย ไม่คุ้ม แต่ ก็ต้องมาบอกกับ teacher ในเมื่อเรามีอาชีพนี้แล้วนะ